สวัสดีครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาพ้อกับ คุณพ่อผมยงวรรณดรนะครับซึ่งเป็นหมอสูตรขวัญ ที่มี เอกลักษณ์ของตัวเอง สำหรับพิธีตรงนี้เป็นการบายศรีสู่ขวัญต้อนรับท่านสาธารณสุขอำเภอคนใหม่ครับซึ่ง ท่านได้ย้ายมาจากอำเภอลืออำนาจนะครับแล้วก็ได้เชิญหมอสูตรขวัญ มาทำพิธี ใน วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับสำหรับ หมอสูตรท่านนี้นะครับก็เป็นหมอสูตรที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าสิเป็นเคยเป็นหมอลำมาก่อนนะครับอยู่ในวงของอาจารย์ ปอฉลาดน้อย วงเพชรอุบลในสมัยตะกี้นะครับแต่สมัยนี้เพิ่นก็ยัง มีช่อง YouTube มีอย่างต่างๆของเพิ่นหลายหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับที่ พาพี่น้อง มา ฟังน้ำเสียงหรือว่าสำเนียงหรือว่า บทสูตรของคุณพ่อ ผมยงวรรณดรนะครับซึ่งเป็นน้ำเสียงที่มีมนต์ขลังทรงพลัง มีพวกเบามีคาถามีวาจาที่เป็นมงคลน่านับถือนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับ หมอสูตรมือใหม่นะครับสมควรสิมารับฟังแล้วก็นำไป ปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนของที่มีอยู่ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่นิยมชื่นชอบของ พี่น้องบ้านเฮาคันหมอสูตรได้ดีนะครับไทบ้านก็นิยมชมชอบเว้าดีเว้าเป็นมงคล การแต่งตัวเป็น เอกลักษณ์นะครับเป็นที่น่าเคารพนับถือนะครับ ไปสูตรขวัญบ้านใดก็ถือว่า เป็นมงคลกับบ้านนั้นบ่ว่าสิเป็นงานบวชงานแต่งนะครับ หมอสูตรขวัญดีๆนะครับงานแต่งกระราบรื่นหรือว่างานบวชกระราบรื่นก็เป็นมงคลแก่เจ้าภาพนะครับสำหรับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมารับฟังกระบวนการหรือว่า น้ำเสียงสุ้มเสียงแล้วก็บท สวดของพ่อผมยงวรรณดร พร้อมๆกันไปนะครับเชิญรับฟังครับ
เป็นเวลาเป็นมงคลนะครับ เข้าสู่พิธีการบายศรีสู่ขวัญก่อนอื่นผมต้องขอ ขอบคุณชาวสาธารณสุขอำเภอวัฒนพานที่ให้เกียรติตัวกับผม พอผมยงวรรณดรมาเป็นทำหน้าที่หมอสูตรหมอพราหมณ์ ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติของพี่น้องชาวไทยอีสานบ้านเฮา ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำใจศิลปะวัฒนธรรมไทยประจำไทยประจำธรรม พื้นแผ่นดินถิ่นอีสานนิทาน มรดกแต่เก่านั้นอันล้ำค่าศิลปะวัฒนธรรมไทยได้นำพาเอกราชของชาติมาใช่ทาสใคร ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติของพ่อของแม่ของเฒ่าของแก่ของมา สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองก็สู่ขวัญ ต้อนรับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่มาทำการทำงานกับ ท่านอภิศักดิ์อินบุตรนะครับที่จะเข้ามา ดำรงตำแหน่งอยู่ที่อำเภอหัวตะพานสาธารณสุขของเขาซึ่งเป็น หน่วยงานที่เป็นคนมีบุญวาสนาเด้ยังได้เข้ามาสู่หน่วยงานกันนี่เบิ่งเงินเบิ่งชีวิตคนเบิดประเทศเขตเมืองทั่วโลกทั่วไป กับเป็นหน้าเป็นห่วงตั้งแต่คุณหมอ นะครับ เป็นบุคคลที่มองเห็นความสำคัญของชีวิตของมนุษย์ทุกหน้าทุกตา นะเตรียมอกเตรียมใจเข้าสู่ พิธีบายศรีสู่ขวัญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สาธุสมันตาจะวาเลสุอัตตากัสสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะลูเปกิริสิขลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเตจะคาเม ตลุวนาคหเนเคหาวตุมมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยากากันทปนาคา เตสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ สุนันตุโพนะโตเยเทวสังฆาดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพ หกชั้นในรูปพรหมสิบหกชั้นตนอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ตามทวีปต่างๆอันมีอุดรทวีปเป็นต้น อยู่ตามป่าเขาลำเนาไผ่ไหลหน้าทุกแห่งอยู่ตามขงเขตประเทศไทย อยู่ตามผืนแผ่นดินอันมีแม่น้ำธรณีเป็นเข้า อยู่ตามแม่น้ำมหาสมุทรข้าจะเชิญพญาเวสสุวรรณราชาของยักษ์พุทธันพองกับพญานาค ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเมื่อได้ยินเสียงผู้การเชิญแล้ว จงโปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานประทานพรให้กับท่านอภิศักดิ์ อินบุตร หัวหน้าสาธารณสุขของเราคนใหม่เข้ามาจึงขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนยิ่งยืนนานตลอดกาลละนานเกิน ผู้เป็นหากกะให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบกะให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปปลูกหัวชิงไข่เขียวอ่อนกะให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานกินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอินจอยจอยควรเจ้าให้ก้าวมา ว่ามาเยอะควรเอ้ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลอยลีลอยขวัญทองน้อยและขวัญแขน อยู่ในแดนให้เจ้าไว้ให้เจ้ามาอยู่น้ำคู่เสน่หาให้เจ้ามาเป็นฝาเป็นฟังให้เจ้ามานั่งอยู่ปากเงินกองทองว่ามาเยอะขวัญเอ้ย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สุนันตุโพนโตเยเทวสังฆาดูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นในรูปพุ่มสิบหกชั้นตนอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ตามทวีปต่างๆอันมีอุดรทวีปเป็นต้น อยู่ตามป่าเขาลำเนาไผ่ไร่นาทุกแห่งเมื่อผู้คาเซินเสด็จมา เป็นสักขีพยานประทานพรในงานบาสีสู่ขวัญของท่านอภิชาติอินบุตรเมื่อนี้ อภิศักดิ์อินบุตร เก่าตาไล่ผม เมื่อนี้ก็เป็นพิธีพิธีจงโปรดเสด็จกลับภูมิลำเนาทุกสถานที่ทุกภูมิทุกสถานจงฝากไว้แต่ข้ามันง่วยอวยพรนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นไปได้เงินแสนแบนมือไม้ก็ได้แก้วคาลาดออกจากบ้านให้เจ้าลงคุ้มค่ำลงไปตำคุ้มเงินหมื่นคือกองลานให้มีเงินมีบ้านรถล่าไม้ขี่ให้ผ้ากันถูกลอตเตอรี่ออนไลน์พ่ายถุงเงินจนบายคิวสนุกหาบแต่หิวเอาเงินล้านเห็ดเสือนอนเมื่อสุขทุกคนเด้อ
สาธุ
มาครับ
ต่อไปทางขอพระก็จะได้ผูกแขนอวยพรนะครับลูกกับหลานนะครับโดยเฉพาะอย่าง
ย่นย่อย่นย่อเอาหน่อยๆเวลาเวลา
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสาธารณสุขอำเภอท่านใหม่อาจารย์อภิศักดิ์อินบุตร พร้อมคุณนาย อ่าแล้วก็ทางคณะนะครับพี่น้องเฮาชาวสาสุขตพานกับเฮามีไป อ่าผูกแขนกับกระจายกันไปเด้อพี่น้องผูกเอาหัวหน้าเฮา
นะพระพุทธมา ผู้บังกรก็อยู่อายุวัตโกธนวัตโกศิริวัตโกโหตุสัพพทาสีสีดีลีวันม้วนพระพรดวงประเสริฐฝ่ายแก่เกิดเมืองสวรรค์ เป็นปุนปันตกแต่งอยู่ก็แต่งเป็นปุยซุยสมาเป็นเส้นเป็นพันคำเสกงามลำเลิศฝ่ายแก่เกิดเมืองคุณคุณกันมาสามหอบมานังต่อไปแขนเจ้าเด้อผูกแขนซ้ายได้เงินนั่งผูกแขนขวาได้วัดทางปืนอ่อนข้ามมาวัดพ่อแสนผูกแขนเท้าเท้ายักเป็นพญาผูกแขนพนาพนาแกเป็นขุนโพงอาจผูกแขนอมาตอมาตยักได้นางเมืองเบื้องใต้มีผู้มาซอยเนื้อเบื้องเหนือมีผู้มาซอยสั่งของทับข้างมีผู้มาซอยดอกไม้เงินดอกไม้ทองนอนรับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนแบนมือมาได้แก้วคาลานให้พี่ให้น้องลูกหลานพี่น้องตัวตะพานเพิงพาอาศัยหัวหน้าเด้อไปใส่มาใส่กับเบื้องบ้านเบื้องเมืองเข้าบ้านนี้ลูกหลานลูกเต้าลูกหลานพี่น้องชาวหัวอำเภอหัวตะพานเนี่ยอาศัยไปเพิงเด้อหัวหน้าเด้อ